ใจไปไหนมานี่ค่ะ เด่นต้องการอะไรวันนี้ <laughs> อุ้ยพี่ออนเด่นต้องการอะไร เฮ้ย น่ารักแท้ แต่มันหล่นแล้วก็ไม่เอาลูก คำเล็กๆนะคำเล็กๆนะ คำเล็กๆค่ะใจพี่ออน คำเล็กๆลูก โอ้โอ้โอ้ ส้มพี่น้องนี่นะ อยู่ไหนคะสาวน้อยอยู่เชียงใหม่ค่ะ มีอาย จ่ายหล่นหมดแล้วนะ หุย ไม่เอาหรอกลูก
ไม่ปล่อยเลย
ใจ เอาถุงขนมมาเลยถ้างั้นอะ ถ้าทำแบบนี้อะ มานี่เอาถุงขนมมาให้แบบนี้เลยคืนแบบนี้เลยค่ะ ให้พี่ตังกินได้ ตื่นแล้วน้องมาแล้วสวัสดีค่ะมอร์นิ่งจ้านะสวัสดีค่ะพี่ส้มคนสวยแต่มาทางนี้ค่ะ
เอา อ่ะพ่อ พ่อเด้อ ไปคุณไปเล่นด้วย
ไม่ค่อยซนเท่าไหร่เลยเด็กหญิงใจใจซนมาก
มาแล้วพ่อ
ป้อนกันวันนี้ โอ้
น้องกินบ่ได้ ออนตังกินได้น้องกินบ่ได้เออ
แต่ว่าท่านมีแขวเลยครับ ได้ปากนั่น
ใครว่าย่านนะเด้ย่าน
นานอาตามมาแล้วไปหาตามได้บั่น นาน
Good morning.
สองคนนี้เหมือนพ่อมากใช่ค่ะ
Good morning.
ออมตังก็เหมือนตามากเลยนะคะแต่ก็เหมือนพี่เตย พาพี่เลี้ยงนะคะพาพี่เลี้ยงมาแล้ว ป๊าป๊าไปปักธงชัยแล้วค่ะวันนี้นะคะใครที่อยู่โคราชเจอป๊าป๊าได้ที่ปักธงชัยนะคะ
โอ้
จ่ายเอาอีกแล้วอะเอาอะไรเก็บอะไรเข้าปากไม่รู้ดิ
ออกเลย
พอเห็น
เขียวแล้วเหรอ
มีใจแล้วใส่รองเท้าไซส์อะไร
จับน้องเลยจับน้องจับน้องจับน้อง
ประมาณ14 เซน15 เซนค่ะเท้าใจไปแล้วพี่ยศ
เดี๋ยวมีคนหลับอยู่
ใจ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ คนไหนผู้หญิงคนไหนผู้ชาย คนนี้ผู้ชายค่ะคนนั้นผู้หญิงค่ะแต่ว่าคนนั้นก็คือดื้อมากค่ะ พยายามอย่าให้น้องเดินเขย่งนะคะน้องจะติดไปยันโตเสียบุคลิกบอกน้องอยู่ค่ะแต่ว่าเหมือนน้องจะไม่เดินอ่ะน้องวิ่งวิ่งเลยแล้วทีนี้เหมือนเขาแบบ ทรงตัวเขาไม่ได้แบบรีบอะไรเงี้ยใจใจเดินเขย่งเหรอลูก แต่อย่าเดินเขย่งค่ะโอเคอย่าเดินเขย่ง ถ้าบอกเขาเขาก็จะไม่เดินเขย่ง
แก้ว
แต่ว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าคุณหมอบอกอยู่ว่าตอนเด็กๆเขานั่งรถไอ้นั่นน่ะ ตอนหัดเดินเห็นไหมพอเวลาเดินได้เขาก็เดินปกตินะคะ ถ้าแบบ เวลาเขารีบๆอะไรเงี้ยเขาจะเขย่งขึ้นมาทันที
กระเทียมเจียวหมดแล้วบอก
ถ่ายเดินเขย่งเหรอคะ เดินเขย่งเหรอ อามีบอกว่าไง เก่งมากเลยลูก ใจใจ
กินข้าวนะครับ
ใจใจค่ะ เราต้องล้างจานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ปล่อยให้เขา
ไม่เราต้องล้างจานคืนเขา
เดี๋ยวเคลียร์โต๊ะก่อน
ไปแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ ระวังนะที่พวกกินแล้วนะ
พี่เลี้ยงเยอะเลยแต่จ่ายใช่ค่ะ นี่พี่อมตัง ไม่เคยดื้อเลย อมตังไม่เคยดื้อเลยแล้วดูใจดิ ใจก็คือสุดๆไปเลย
เราต้องเก็บล้าง
ใช่อาออยอุ้มแล้ว
ไม่ถึงการล้างเอง
ใช่ครับ
อันนี้ของใครอยู่บนโต๊ะน้ำเลย
ไม่เป็นไรค่ะแต่ตัวอย่างนี้ก็ไม่เขย่งค่ะขอบคุณนะคะคือหม่ามีพยายามจะทักเขาเวลาเขาเดินเขย่งเขาก็จะแบบเห็นว่าหม่ามีทัก เขาก็จะเลิกเดินเขย่ง ให้กับอาออยนะคะ
อันนี้เล่นนี่เหรอ
ใจใจเที่ยวไหนเชียงใหม่ค่ะอยู่เชียงใหม่นะคะ
โอเคเข้าหลุมเข้าหลุมเข้าหลุม
แต่เอาลงนี่ค่ะ เอาลงนี่ค่ะ
โอเค
ใจใจ รู้จักสีเหลืองไหม แต่หยิบสีเหลืองให้มามีหน่อยได้ไหม ได้ไหมคะ
เขาเริ่มรู้จักสี
เอาไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวฟังมามีก่อนหยิบสีเหลืองให้มามีหน่อยได้ไหม สีเหลืองอะ ไม่ฟังแล้ว
โอเค
มามีขอสีเหลืองได้ไหมคะขอสีเหลือง เอาให้มามีไหมสีเหลืองอะ แต่จะแบกไปไหนลูกเอาทีละลูกก็พอ เอาทีละลูกพอค่ะเอาทีละลูกพอค่ะ ใจเริ่มพูดยังคะเริ่มพูดแล้วค่ะ พูดได้หลายคำแล้วแต่ว่ายังไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะ
นี่อ่านนี่ อู้ อุ้ยระวังนะครับ
ระวังมันโดนนิ้วนะคะ ค่ะ
อุ้ย ขวดโดน เอ้ยเอาเก็บเลยนะให้เอาเก็บเลยไหมครับ
เล่นระวังนะคะลูกเล่นระวังนะ
โดนโดนนิ้วนะ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ป้าไป ป๊าป๊าไปโคราชค่ะ น้องขวบกับ <coughs> ขวบ 3 เดือนค่ะประมาณขวบ3
ไป
เดือนวันนี้เลยวันนี้น่าจะขวบ3 เดือนแล้ว วันนี้ที่15ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะโอเค
พี่หนุ่มจะปล่อยหมอนกันกรดไหลย้อนของน้องตั้งใจไหมคะต้องไปถามป๊าป๊าน่ะป๊าป๊าไม่ให้ปล่อย ห่วงของลูกที่แบบลูกใช้บ่อยๆอะไรเงี้ย เพราะหนุ่มเคยถามเลย มีคนถามเรื่องหมอนกันกรดไหลย้อนหลายคนมากเลย วันนี้วันที่14โอเครู้เรื่องค่ะมีจำวันผิดนั่นเอง น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ ไประวังหงายท้องนะ อย่าเล่นระวังนะคะ โอเค สวัสดีค่ะหรือยังใจสวัสดีค่ะหรือยังคะ สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะหรือยัง เอาทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
อย่ามาเล่น กับ เราทำไม
มีแต่คนสวย
ครับ
เรียกอะตามแล้ว เที่ยวเชียงใหม่สนุกไหมคะสนุกค่ะ ใจยิ้มหวานหน่อย
เดียวไงดีอะ
เบียร์พี่ใส่รักกัน
แต่ใจไม่อมนะลูกไม่เอาค่ะ ไม่เอานะคะ
ไม่เป็นไรหรอกใส่ถุงก็ได้ใส่รัก
สวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีค่ะก่อน
แล้วแต่ลำโพงด้วย ลำโพง
สวัสดีค่ะโอ้ยไม่เอาลูก
มีผ้าไหม
ไม่เคยอยู่นิ่งจริงค่ะมันคือเรื่องจริง โอ้โอ้
วันนี้ไม่ช่วยเรา
อ๋อสีฟ้าช่วยเรา
เสื้อเราคือจะหนาว
ออกเชียงใหม่กันกี่โมงคะมียังไม่แน่ใจเลยค่ะแต่ว่าป๊าป๊าไปแล้วนะคะ น่ารักมากเลยลูกขอบคุณนะคะอย่าฟัดแก้มอ้วนๆมันมีฟัดทุกวัน มีแหงอะ ไปแล้วนะคะแบตเหลือ4แล้วไว้คุยกันใหม่นะคะ ใจจ๋ายบ๊ายบายก่อนค่ะ ใจ
ผมต้มญี่ปุ่นได้พอ
บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไม่สนใจแล้ว
ปรุงข้าวต้มใหม่มันรสดี
บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายทำไง
ข้าวมันอืดหมด
บ๊ายบายทำไง ไปแล้วนะคะทุกคนไว้คุยกันใหม่นะคะแบตมันมีตั้มหมดแล้วค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูน้องด้วยนะคะ มันจะหล่นใส่เท้าลูก
เก็บหมดเลย
บ๊ายบายค่ะ